ลุคล่าสุดทำทะเลเดือด ณิชาณัฏฐณิชา เปิดโหมดแซ่บพริกยกสวน ซ่อนพริกไว้ทั้งสวน ณิชา อวดลุคแซ่บสถาน ซีทรูบางเฉียบยันเสื้อกล้ามก็ค่าเรียบ ใครว่านางเอกต้องหวานเรียบร้อยเสมอไป เพราะล่าสุดนางเอกสาวสุดฮอตอย่างณิชาณัฏฐณิชาดังวัฒนาวนิชได้ลุกขึ้นมาประกาศศักดาความแซ่บแบบไม่มีใครต้านทาน ทำเอาโลกออนไลน์แทบลุกเป็นไฟ สำหรับใครที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับความสามารถของนางเอกสาวคนนี้ณิชาณัฏฐณิชาดังวัฒนาวนิชเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุประมาณ สิบเจ็ด ปี โดยเริ่มต้นจากการถ่ายแบบและแสดงมิวสิกวิดีโอก่อนที่จะได้รับโอกาสแสดงละครเรื่องแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับทางช่อง สาม จากนั้นเธอก็มีผลงานละครอย่างต่อเนื่อง และได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงไทย รายงานข่าวระบุว่าณิชาได้เผยลุคสุดปังต้อนรับลมทะเลด้วยการสวมชุดวันพีซเว้าสูงปรี๊ดอวดหุ่นเพรียวบางผิวขาววราเจิดจัดทำเอาแฟนๆถึงกับตะลึงในความเซ็กซี่ที่ซ่อนรูปไว้ภายใต้ลุคหวานๆแต่ความแซ่บของณิชาไม่ได้มีแค่ทริปทะเลล่าสุดเท่านั้นเมื่อย้อนกลับไปเปิดหมดความฮอตของนางเอกสาวบอกเลยว่าแต่ละลุคเผ็ดร้อนเกินบรรยายตั้งแต่เดรสซีทรูบางเฉียบอวดซั่วทรงองค์เอวสุดแปะหรือแม้แต่ลุคสบายๆอย่างเสื้อกล้ามกับกางเกงยีนก็ยังดูเซ็กซี่อย่างมีสไตล์และมีคลาส เบื้องหลังความมั่นใจที่ฉายออกมาจากทุกลุคของยาย่าก็คือทัศนคติที่เชื่อมั่นในตัวเองและกล้าที่จะฉีกกรอบคำว่านางเอกต้องเรียบร้อยเธอพร้อมที่จะเปิดโหมดต่างๆให้แฟนๆได้เห็นทั้งหวานก็ได้เผ็ดก็ได้แล้วแต่ใจเธอจะเลือก งานนี้ใครไหวไปก่อนเพราะณิชาณัฏฐณิชาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเธอคืออีกหนึ่งตัวอย่างของผู้หญิงยุคใหม่ที่สวยเก่งมั่นใจและพร้อมที่จะเปล่งประกายในทุกบทบาทและทุกลุคใครที่ยังไม่ได้เห็นความแซ่บแบบเต็มพิกัดของนางเอกสาวคนนี้อย่าลืมไปกดติดตามอินสตาแกรมของเธอกันนะคะรับรองว่าคุณจะต้องลืมหายใจ และก็อยากจะบอกตรงๆจากแอดเองเลยว่าขนาดผู้หญิงด้วยกันยังรู้สึกว่าณิชาเธอสวยและเธอก็แซ่บแบบปุ๊กปิ๊กตามสไตล์ของเธอจริงๆอยากจะตะโกนให้ร้านสตูเลยว่าทะเลขาวโว้ย